สวัสดีครับวันนี้พามาที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ที่ตำบลผาเลือดอำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์นะ มาถึงทางผ่านตรงที่กั้นแล้วก็เสียค่ารถนำเข้า สามสิบ บาทนะ คนอายุ หกสิบ ก็เข้าฟรี เดินทางไปประมาณสัก สอง กิโลเมตรก็ให้เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายอย่าตรงไปนะ ตรงไปก็จะเป็น เอ่อ เป็นท่าเรือเก่านะ ท่าเรือเก่า นั้นสำหรับการซื้อขายปลาของชุมชนเขา พอเราไปถึง สอง กิโลนะ เราก็เลี้ยวซ้ายนะ ไปอีกประมาณไม่เท่าไหร่นะ ประมาณ แปดร้อย เมตร ตามป้ายเลยนะ ที่ทำการอุทยานก็จะถึงริมน้ำ ช่วงนี้ก็จะมีทางขึ้นเนินขึ้น แล้วก็คับแคบบ้างนะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดนึงนะ สำหรับรถที่เล็กๆก็อาจจะระวังเนินแล้วก็ทางแคบนะ ขับไปได้สักพักหนึ่งก็จะถึงละนะ จะให้ชมบรรยากาศของสองข้างทางที่เป็นป่าไม้ทั้งสองข้างทางนะไปมาแล้ว
แพ แพอุเทียเห็นแพเยอะอะ
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อุทยาน ลำน้ำน่านนะที่อำเภอท่าปลานะเป็นตัวอำเภอเก่า แล้วก็ตรงนี้บริเวณนี้เป็น แอ่งน้ำขนาดใหญ่นะ เป็นแอ่งน้ำขนาดเก็บกักกับน้ำขนาดใหญ่ของเขื่อนสิริกิติ์นะด้านหลังก็เป็น เขาเรียกเกาะนมนะอันนู้นเกาะเพชรแล้วก็ด้านหน้าเป็นแอ่งน้ำแล้วก็จะมี เรือของชาวประมง ทางฝั่งนู้นก็จะเป็นของนักท่องเที่ยวที่เข้ามา มาพักกัน มาพักกันที่เขา สามารถลากเรือไปแล้วก็มีกิจกรรมกลางน้ำกัน นอนพักได้ฝั่งนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว บริเวณนู้นเขาเรียกเกาะนมนะ อ่า ก็จะมีห้องน้ำแล้วก็มี อ่าร้านอาหารอยู่แล้วก็เขาจะมีลานกลางเต็นท์นะตรงฮอ แล้วก็เห็นมีรถนักท่องเที่ยว จอดอยู่นะอ่ามีหลังคา อ่ารถมีหลังคาอยู่ข้างบน ช่วงนี้น้ำน้ำเยอะนะน้ำเยอะ อันนี้เป็นรถของนักท่องเที่ยวมาจอดนะ เขาไปนอนกันในแพนู่น นอนกันในแพ บริเวณนู้นนะเขาเรียกเกาะเพชรนะ เกาะเพชร แล้วก็ด้านฝั่งนี้ก็จะมีแพมีแพนะ แพต่างๆของนักท่องเที่ยว ที่เขามาจองกันแล้วก็นอนแล้วก็ลากออกไปนอนบริเวณแถวนู้นนะ นะ บริเวณนี้ก็เป็นน้ำของแม่น้ำน่านของเขื่อนสิริกิติ์นะของเขื่อน บริเวณแอ่งน้ำที่เขานั่นอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ แพของชาวประมงนะ ชาวประมงพื้นบ้าน ตัวนี้เขาเรียก เกาะนมคาเฟ่นะเป็นร้านสวัสดิการของ อที่นี่นะที่นี่ นี่เขากำลังขยายเขตเพื่อจะปรับปรุง ต้อนรับปีใหม่ ก็วันนี้อากาศเย็นนะอากาศเย็นสบาย บริเวณนี้ที่เป็นลานฮอนี่เขาจะให้ตั้งเต็นท์นะอันนี้มี นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ละแล้วก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ทะเลสาบสุริยันจันทรา อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านนะเขาสร้างไว้เป็น สำหรับให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพนะว่าคุณมาได้มาถึงที่อุทยานลำน้ำน่านแล้วกับบริเวณด้านรอบๆนี่เป็น ทะเลสาบเลยนะทะเลสาบเลย เนี่ยดูรอบๆใครมาถึงจุดนี้แล้วก็ต้องมาที่จุดนี้เพื่อจะมาถ่ายภาพเนาะเพื่อจะมาถ่ายภาพ วันนี้อากาศเย็นสบายนะ ก็เวลาก็น่าจะประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วนะช่วงนี้อากาศเย็น นักท่องเที่ยวก็มากางเต็นท์กันมาถ่ายภาพ บริเวณโดยรอบนี้ก็จะเป็นแม่น้ำที่นี่มีห้องน้ำบริการหลายจุดมากเลยนะใครที่มาที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำ อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านนี่ก็เป็นอุทยานแห่งหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ มีบริการให้กับนักท่องเที่ยวนะ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็เข้ามาไม่ขาดสายนะ การเดินทางก็สะดวกนะ อาจจะมีทางที่หวาดเสียวเล็กน้อยนะสำหรับคนที่ไม่เคยทาง แต่ก็เดินทางได้นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านนะ นี่ถนนฝั่งนี้เป็นน้ำปาด อันนี้ไปอุตรดิตถ์ นะ เป็น อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านที่อยู่บริเวณ แอ่งน้ำของเขื่อนสิริกิติ์นะ เป็นแอ่งลำน้ำก้าวกว้าง ทางด้านนี้ก็จะเป็น ที่ขายอาหารของท้องถิ่นนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานะ เป็นปลาเป็นหลัก
พี่แมวรู้จักมานะพี่แมวนี่จะร้อยกล้องเลยนะ มันล้ำต้องที่แถบนี้แหละ คนก็เข้าไปนักกันนะ ในช่วงนั้นที่นอนเขามันเริ่มหนาวแล้วเขาตะก้อมไปอีลง ไปหำน้อย ไปหำน้อย